ก่อนหน้านี้ไม่นานเท่าไหร่ครับ แวดวงได้พูดถึงประเด็นความเคลื่อนไหวว่าด้วยเรื่องการพุ่งทะยานสู่จุดสูงสุดของเกมยิงน้องใหม่ นามว่า The Finals แต่หลังจากนั้นฮะเกมที่เป็นเกมดาวรุ่งจากค่าย Embark Studio ได้กลายร่างของตัวเองจากดาวรุ่งมาแรงครับ เปลี่ยนเป็นดาวรุ่งพุ่งสู่เมน เพราะเดิมทีเกมเคยมีผู้เล่นสูงสุดพร้อมกันถึง 2.4 แสนคนครับ มีผู้เล่นเฉลี่ยต่อเดือนสูงสุดถึง 1.2 แสนคน มาวันนี้ฮะกลายเป็นว่าเกมมีผู้เล่นสูงสุดเพียงแค่ 90,000 คนในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมาฮะและมีผู้เล่นเฉลี่ยเพียงแค่ 40,000 คนเท่านั้นครับในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมา พูดง่ายๆ คือผู้เล่นเฉลี่ยหายไปกว่า 66%แม้ว่าเวลาจากช่วงที่พีคๆนะฮะผ่านมาแค่ 2 เดือนเท่านั้นเอง ว่าแล้วเราก็ย้อนกลับไปดูกันหน่อยครับว่าไอ้ที่เราเคยวิพากษ์วิจารณ์เกม The Final ไว้มันเป็นยังไงกันบ้าง ย้อนหลังกลับไปไม่นานก่อนหน้านี้เองครับ แวดวงเคยปล่อยคลิปวิดีโอตัวหนึ่ง ซึ่งวิพากษ์วิจารณ์เกม The Finals ด้วยตัวเกมนะฮะใครๆก็รู้ว่าเกมมันออกมาดี มันน่าจะดังเป็นกระแสเปี้ยงป้างสิ ณ ตอนนั้นไม่มีใครคิดมาก่อนว่าเราจะออกมาพูดว่าเกม The Final อาจจะไม่ดังอีกต่อไปแล้ว แต่เชื่อหรือไม่ครับ จากวันนั้นถึงวันนี้การคาดเดาของเรากลับกลายเป็นว่าเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ข้อมูลจาก Steam เนี่ยนะฮะ แค่เกมในปี 2023 ที่ถูกวางจำหน่ายบน Steam เนี่ยนะฮะ ก็มีจำนวนมากถึง 14,500 กว่าเกมแล้ว เพราะฉะนั้นการแข่งขันในวงการเกมเนี่ยเพื่อที่จะให้ผู้เล่นสนใจอยู่ตลอดเวลามันสูงอย่างมาก แต่มันดูตัวเลขตรงนี้ครับ สื่อให้เห็นชัดเจนเลย เพราะว่าเมื่อ 1 เดือนที่ผ่านมา ตัวเลขของผู้เล่น The Finals บน Steam เนี่ยได้หดหายลงอย่างน่าตกใจครับ จากเดิมเดือนที่แล้ว The Finals จะมีผู้เล่นเฉลี่ยสูงถึง 120,200 กว่าคน แต่ตัดกลับมาครับ The Final เหลือผู้เล่นเพียงแค่ 64,700 คนเท่านั้นเอง ก็คือครึ่งหนึ่ง พูดง่ายๆ ผู้เล่นเกม The Final หายไปครึ่งครึ่งทีเดียวครับ ถ้าพูดอาจจะยังไม่เห็นภาพครับ แต่ถ้าไปดูปู่ลูฟี่ฮะ หมายถึงดูกราฟนะฮะ มันก็จะยิ่งเห็นพัฒนาการของการลดลงอย่างเห็นได้ชัดของผู้เล่นครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าใจหายทีเดียวละฮะ จริง ๆ แล้วเป้าหมายวันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึง The Finals หรอกนะครับ เพราะดูยังไงเกมนี้ก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะฟื้นตัวได้ง่าย ๆ แต่ฮะสถานการณ์เดียวกันมันกำลังเกิดขึ้นกับเกมดังอย่าง Palworld ครับ ที่ล่าสุดมีข่าวเหมือนกันว่าผู้เล่นกำลังหดหาย สถานการณ์ไม่ต่างจาก The Finals เลยทีเดียว คือตอนพีคๆเนี่ยนะฮะ Palworld เนี่ยมีผู้เล่นสูงสุดพร้อมกันมากถึง 2.1 ล้านคนครับ มีผู้เล่นเฉลี่ยสูงถึง 1.1 ล้านฮะแต่ทว่าครับพอผ่านมา 30 วันหลัง กลับกลายเป็นว่า Palworld มีผู้เล่นเฉลี่ยลดลงเหลือแค่ 900,000 คนเท่านั้นนะยิ่งหนักกว่านั้นครับพอดูสถิติณวันนี้นะฮะดูแค่สถิติผู้เล่นเฉลี่ยรายวัน มีอยู่ประมาณ 6-7 แสนคนเท่านั้นโอเคแหละครับถ้าเทียบกับเกมอื่นๆมันก็อาจจะดูเยอะนะแต่ถ้านับจากช่วง peak ๆเนี่ยช่วง peak ๆนี่ 2.1 ล้านฮะคือมันหายไปเยอะมากๆมาถึงตรงนี้หลายคนน่าจะตั้งคำถามแบบเดียวกันว่าอ้าวก็ในเมื่อ The Finals มันมาอีทรงนี้มันก็หมายความว่าเกมมันกำลังจะตายใช่ไหมล่ะและ Palworld ล่ะสถานการณ์เดียวกันเลยเกมนี้กำลังจะตายเหมือน The Finals หรือเปล่าแน่นอนฮะถ้าพูดกันตามหลักเหตุผลสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนเลิกเล่น Palworld และหันไปเล่นเกมอื่นก็คงไม่ต่างจาก The Final แล้วนะฮะก็คือตัวเกมอาจจะไม่ได้มีการอัปเดตคอนเทนต์ที่รวดเร็วตามความต้องการของผู้เล่นที่กระหายจะได้อะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็ต้องตอบว่าใช่นี่คือเหตุผลเดียวกันครับอย่างไรก็ตามครับเราลำเอียง หยอกหยอกหยอกฮะเราไม่ได้ลำเอียงนะแต่เราดูตามเหตุผลเราคิดว่า Palworld เนี่ยไม่น่าจะมีจุดจบเหมือน The Final ครับที่เราคิดเช่นนั้นเป็นเพราะอะไรเหตุผลข้อแรกครับหากเราไปดูที่ community ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น Facebook X หรือว่าชื่อเดิม Twitter หรือว่า Reddit เนี่ยนะฮะเราจะเห็นได้ว่าตาม community ต่างๆเนี่ยมีคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม Palworld เต็มไปหมดเลยและแต่ละคอนเทนต์นะไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ของ X หรือว่าคอนเทนต์ของ Reddit ที่มีจำนวนผู้ติดตามเข้าไปอยู่ในกลุ่มของ Palworld มหาศาลถึง 4.4 แสนคนเติบโตรวดเร็วมากแล้วเวลาลงคอนเทนต์ต่างๆครับคอนเทนต์เหล่านั้นก็ยังได้รับความสนใจไม่ได้ลดลงจากเดิมเลยแม้แต่น้อยฮะแถมตอนนี้ก็ยังมี fan art จากนักวาดหลายๆคนที่ชื่นชอบในเกม Palworld เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเกมนี้ได้เริ่มสะสม community ของตัวเองครับมีแฟนคลับเหนียวแน่นและเราอนุมานไว้ว่าถ้าเกิดตัวเกมอัปเดตคอนเทนต์เมื่อไหร่แฟนคลับกลุ่มนี้แหละที่รักในเกมนี้จะแห่กลับมาเล่นเกมนี้อีกอย่างแน่นอนเหตุผลข้อที่2ครับนอกจาก Palworld จะเป็นเกมที่สามารถเล่นคนเดียวได้หรือจะเล่นกับเพื่อนหรือจะเล่นออนไลน์ไงก็ได้แล้วแต่อิสระในการเล่นมันมีเยอะพอสมควรรูปแบบการเล่นก็ค่อนข้างดูดพลังชีวิตเราสามารถเสพติดมันได้ง่ายๆยิ่งไปกว่านั้นครับหลายคนอาจมองข้ามไปว่า Palworld เป็นเกมขายฮะโอเคแม้ว่าผู้สร้างจะลงทุนใช้เงินพัฒนาเกมนี้ไปกว่า 1,000 ล้านเยนหรือประมาณ 240 ล้านบาทแต่ฮะเกมนี้เป็นเกมขายที่มาแรงมากๆขายไปเกินกว่า 10 กว่าล้านชุดแล้วฮะในช่วงเวลาเปิดตัวช่วงแรกๆนะครับผมคำนวณให้ง่ายๆเลยเกมที่ราคา 500 กว่าบาทเนี่ยขายไปด้วยจำนวนขนาดนี้ตัวเกมเนี่ยทำเงินไปแล้วเอาแบบโง่ๆง่ายๆเลยเราคิดว่าก๊อปปี้ละ500 กว่าบาทเนี่ยฮะเอาสัก 10 กว่าล้านชุดเนี่ยมันก็เกิน 6,000 ล้านไปเยอะมากๆแล้วนั่นหมายความว่าทีมผู้พัฒนาเนี่ยแม้จะมีองค์ประกอบเดียวกับเกม The Final คือขาดประสบการณ์ในการทำเกมใหญ่ไม่คิดว่าเกมตัวเองจะดังแต่ ด้วยเงินกำไรขนาดนี้มัน cover ครอบคลุมการพัฒนาคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นการจ้างทีมงาน หรือว่าจะเป็นค่าเซิร์ฟเวอร์ที่ต่อให้สูงเกินเดือนละ 17 ล้านบาท พวกเขาก็เอาอยู่อย่างแน่นอนฮะ พูดง่ายๆ ทีมงานมีกำไรเอาไปต่อยอดได้แล้ว ส่วนสำคัญที่สุดฮะ ระหว่างที่ The Final ตอนนั้นครับ ยังไม่เปิดเผย roadmap ตัวเองด้วยซ้ำไป ตอนที่มีคนถามว่าเกมจะมีอะไรบ้าง พวกเขาได้แต่เอาแต่บอกว่าขอทำเกมนี้ให้สมบูรณ์แบบก่อนก็แล้วกัน เข้าใจว่าเป็นเกม Early Access แต่ Palworld ในสถานการณ์เดียวกันครับ พวกเขาไม่เพียงแต่เปิดเผย roadmap นะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยตัวเกมจะมีระบบ PVP จะมีการแก้ไขตรงนั้นเพิ่มเติม AI ส่วนนี้จะมีระบบ raid boss โน่นนี่นั่นเต็มไปหมดครับ Palworld ยังประกาศอย่างเป็นทางการนะว่า พวกเขาประกาศรับทีมงานเพิ่มเต็มอัตรา รับทีมงานทุกตำแหน่ง โดยมีเป้าหมายคือพยายามเพิ่มคอนเทนต์ใหม่ให้ได้มากที่สุดและรวดเร็วที่สุดเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เล่นทุกคน เห็นไหมฮะว่า Pocket Pair ผู้สร้าง Palworld เนี่ยแตกต่างจากผู้สร้าง The Finals อย่างเห็นได้ชัด สรุปรวบยอดเลยนะฮะ แม้ว่า The Finals กับ Palworld จะมีสถานการณ์เดียวกันครับ นั่นก็คือเกมที่เปิดตัวมาแรง ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะกลายเป็นเกมดัง แต่จับผลัดจับผลูได้มาเป็นเกมประสบความสำเร็จแบบไม่มีใครคาดคิด และสถานการณ์ต่อมาผู้เล่นก็ค่อยๆ ลดลง ซึ่งเป็นธรรมชาติของช่วงที่เกมไม่ได้พีคหรือว่าอยู่ในเทรนด์แล้ว อย่างไรก็ตามครับ อย่างที่เราได้กล่าวไว้ สิ่งที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดคือ Palworld มีแฟนคลับเหนียวแน่นชัดเจน แตกต่างจาก The Finals 2. ด้วยเม็ดเงินจากการจำหน่ายเกมอันนี้ต่อยอดให้ Palworld เอาไปทำอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิมอีก สุดท้ายที่สำคัญที่สุดเหนืออื่นใดครับ คือจุดยืนของทีมงานที่ตั้งใจจะเพิ่มคอนเทนต์กับตัวเกมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เล่น นี่แหละฮะคือเหตุผลที่หลายๆ คนถามเข้ามาว่า Palworld จะตายหรือเปล่า แล้วแวดวงขอยืนยันอีกทีว่ามาแบบนี้ Palworld ไม่น่าจะตายง่ายๆ อย่างแน่นอนครับ และไม่ใช่แค่ว่าจะไม่ตายเท่านั้นนะฮะ เกม Palworld ยังมีโอกาสที่จะกลับมากลายเป็นเกมฮิตอีกครั้งได้อย่างแน่นอนครับ